เดี๋ยวเราจะมา unpack ไพ่กันนะ ไพ่นี้มีชุดว่า ไพ่จุติ ซึ่งเพิ่งลงจากเครื่องมาเลยนะคะ เนี่ยแหละเราอยู่ไกลนะคะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราแกะ เราอยู่ไกลนะคะ กว่าจะได้มารีวิวกับเขาก็ใช้เวลานิดนึง ไพ่ชุดนี้ยังไม่ค่อยมีใครรีวิวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เฮ้ย เป็นยังไงอะอะไรอย่างนี้ เขาห่อมาดีมากเลย บับเบิลนะคะ น้องคนที่ นำมาให้นะคะ ก็บอกว่าขอแกะ bubble ออกได้ไหมอ่ะ <laughs> แกะไม่ได้นะคะ แกะ bubble ออกไม่ได้นะจ๊ะที่รัก ไม่งั้นมุมพี่ไปหมดนะจ๊ะ นี่ขนาดว่ามี bubble มานี่ก็ต้องระวังสุดฤทธิ์ มี bubble ก็ต้องยังต้องระวังเนาะ โอ้ว้าว ไพ่จุติของเรา สุดๆไปเลย มันเลิศมาก ได้ไพ่พิเศษนะคะ จริงๆต้องมี ห้าใบนะ สัญญาได้มาแค่ใบเดียวนะคะ เพราะว่าเราพีไม่ทัน ถ้าช่วงพีตอนแรกอ่ะ น่าจะได้ ครบหมดนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เนาะ ได้พญายมราชมานะคะ ก็ถือว่าโอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ เขาก็จะมีคู่มือให้ได้ท่านมา เราก็เอามานำมาสับไพ่ด้วยกันนะคะ ได้ไพ่พิเศษมา เท่ากับว่าเราเสียไพ่ไป กี่ใบอะ สี่ใบใช่ไหม ไม่ทันอะ ไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาทุกรอบเลยนะคะ อยู่ไกลก็อย่างนี้แหละ อ่า คนที่ผลิตไพ่ผู้จัดทำนะคะ ชื่อว่า อ่า บูชายาน ก็คือว่าถ้าเป็นช่วงพรีก็จะได้ไพ่บรมครูนะคะ มีประมาณห้าใบ แต่ว่าสัญญาไม่ทันช่วงพีก็เลยได้ไพ่สุ่มมาเป็นพญายมราชนะคะ เป็นปางเทวดา ไพ่บรมครูชุดอื่นนะคะ ก็จะมีพระราหู องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็พระพิเภก แล้วก็พระพิรามนะคะ ซึ่ง อ่า สี่ไพ่พิเศษที่เหลือที่สัญญาไม่ได้มานะคะ ก็จะเป็น ก็คือหน้าองค์จะเป็นยักษ์ จะเป็นรูปลักษณะยักษ์ทั้งหมดเลย นะคะ ก็ดูตามภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็ดูภาพตามข้างล่างนี้นะ แต่ทีนี้เราไม่ได้มาในช่วงพรีก็เลยได้ไพ่สุ่มมาเป็น พระยายมราชได้มานะคะ พระราหูท้าวเวสสุวรรณและพระพิเภกแล้วก็พระพิราม ส่วนยาไม่ได้ เสียใจ แล้วก็จะมีไพ่พระพุทธรูปปางต่างๆ จะมีเป็นปางตามวันเลยนะคะ ส่วนยาไม่แน่ใจว่าในกล่องนี้มีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะคะ จริงๆก็ รอมาตั้งนานแล้วล่ะ สวยมาก กล่องสวยสุดๆนะคะ ไพ่ของผู้จัดทำบูชายานนะคะ ไปลองดูกันได้ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะคะ ก็อาจจะต้องอ่าลองไปเลือก ไปเข้าไปในเพจนะคะ แล้วก็ ไปถามผู้ผลิตดู ไปจัดมาได้เลยนะ คุ้มนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอย ไพ่ผลงานของคนไทยนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เราต้องอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ โอ้ กล่องข้างๆมัน ติดนิดหน่อยนะคะ มันมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เห็นไหม ห่อเท่าไหร่ก็กระแทกนะคะ ก็ทำใจนะ เพราะว่าส่งมาไกล ไม่รู้มาตั้งแต่ผู้ผลิตหรือเปล่านะคะ กล่องมันเป็นมาตั้งแต่ตอนแกะซีลแล้ว ไม่อยากจับมันเยอะนะคะ ขอให้เป็นแค่นี้เหอะ อืม เป็นแค่นี้นะคะ เป็นแค่ช่วงข้างๆกับช่วงนี้ ที่กล่องแบบมันมันล้างอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่า ปล่อยนะ ช่างมัน ก่อนเปิดดูนะคะ ดูกล่อง ภายนอกภายใน เขาตีพิมพ์ครั้งแรก กล่องดำนะคะ แล้วก็เขียนว่าตำนานผีวิถีไทย ตีพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นไพ่จุตินะ ของผู้จัดบูชายาน แล้วก็ได้เลขหนึ่งหกเก้ามา เป็นสุ่มอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ถึงว่าสุ่มเลขตลอดนะคะ หนึ่งหกเก้า เลขหนึ่งหกเก้า ความสำเร็จ หนึ่งหก ก็เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เป็นในความหมายของพวกสายมูจิตวิญญาณหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบถูกจะถูกตีความได้หลายมิติมาก ขึ้นอยู่กับเรานะคะ จะเป็นเกี่ยวข้องกับความฝัน เห็นอะไรบ่อยๆ เห็นฝันเห็นสิ่งที่ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขหนึ่งก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความเป็นผู้นำก็ความตั้งใจอย่างนี้ เลขหกคือความรักครอบครัว ความห่วงใย การเสียสละ การประสบผลสำเร็จในชีวิต หรือเป็นเกี่ยวข้องกับความแบบมีเสน่ห์นะคะ ก็คือไพ่ก็มีเสน่ห์ในตัวเองอะไรอย่างนี้ อ่ะ มันช่างเหมาะนะ เหมาะกับเจ้าของไพ่มากนะคะ เลขเก้าก็คือการสิ้นสุดวัฏจักรนะคะ ที่จบลงความเมตตา การเติบโตทางจิตวิญญาณหรือพระเกศนั่นเองนะคะ เลขหกนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับ ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวพระศุกร์ เลขหนึ่งก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ โดยรวมๆนะคะ ก็จะสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจ เพื่อเข้าสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ไพ่นี้นะคะ ก็ถูกจังหวะจากโคนนะคะ มาต้องไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น การเยียวยา หรือเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ แล้วเลขนี้นะคะ ก็เกี่ยวจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นทางธรรมะ การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม การปลดปล่อยกรรมเก่าๆนะคะ เลขนี้ได้มาก็ไม่ใช่ความบังเอิญ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ข้างในกันบ้างดีกว่า ได้ไพ่นี้มาสัญญาแบบว่ายังไม่แกะเปิดนะคะ ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว อยากจะไปไหว้สักทีหนึ่งนะคะ เหมือนหน้ากล่องเลย มีเป็นพญายมราชเหมือนกันนะคะ กิมมิคของเขาเกี่ยวข้องกับพญายม เกี่ยวข้องกับความเชื่อ ตำนานความเชื่อต่างๆของพญายมราชนะคะ ก็อันนี้ไพ่นี้ก็ตั้งใจซื้อจริงๆนะคะ ตั้งใจไปเอฟมาเพื่อให้ได้อ่าเกี่ยวข้องกับความขลัง หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็มาดูข้างในนะคะ คาถาปู่ คาถาบูชาเสด็จปู่พญายมราช ขึ้นว่าปโตเมตังประชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุตินะคะ เขาก็จะมีอ่าเหมือนกับว่า เห็นบอกว่าไพ่เขาทำมาแค่หกร้อยชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้ว จริงๆอ่ะทุกอันนะอยากจะซื้อสักหลายสำรับเลย อยากจะซื้อสักสองสำรับเก็บไว้ แต่ก็ มันก็ไม่ได้ว่ามันถูกนะ มันก็แพงอยู่เหมือนกัน ศิลปินที่เขาวาดเนี่ยก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะคะ รู้สึกถูกชะตากับสำรับนี้มากเลยนะ โห มันสุดๆไปเลยอะ่ะ ถือว่าโอเคนะคะ ทำเป็นไพ่ตีพิมพ์เป็นครั้งแรกนะเออก็จะคล้ายๆไพ่มูเตลูเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ กล่องข้างหลังเขาก็จะเขียนว่าบูชายาน กล่องดำเลย เขียนว่าบูชายานนะคะ เออโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าไพ่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห สุดไปเลย เลิศ จริงๆ ไม่ค่อยอยากจะจับเลยอะ แกะรีวิวไพ่อยากจะใช้ถุงมือมาก บอกตรงๆ เพราะว่าเป็นไพ่สีดำอะค่ะ มันก็จะเป็นรอยได้ง่ายเนาะ จริงๆนะคะ อันนี้เป็นรอยมา ขอบอะเป็นรอยอะ เออ มันเป็นรอยนิดนึง รอยเหมือนรอยแบบ รอย กระแทกกับกล่องไหม เนาะ เป็นรอยกระแทกกับกล่องจริงใส่ถุงห่อพลาสติกห่อมาให้หน่อยก็ได้นะ เธอไม่ห่อถุงพลาสติกมาให้เลยอ่ะ เนี่ยมันมีกระแทกเป็นแบบเป็นรอยๆนิดนึง นะคะ แต่ก็ดูโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรนะ ถือว่าโอเคเช็ดนิดนึงก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพข้างในนะคะ รายละเอียดใดบ้าง มีไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่ครูแล้วเนาะ สัญญาได้ไพ่สุ่มมาเป็นพระบรมเป็นไพ่พระบรมครูนะคะ พญายมราชปางเทวดาเนาะ ก็จะมี ผู้พิพากษาดวงวิญญาณ อ่ะ เดี๋ยวดูเรามานับกันว่ามีกี่ใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ผู้พิพากษาดวงวิญญาณนะคะ ผู้พิพากษาดวงวิญญาณก็คือ อ่า พระยายมราชนั่นเองนะ สีสวยนะข้างในอ่ะ ก็ถือทำว่าทำออกมาได้ดีนะคะ คือถ้าเป็น อ่าเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรนะไพ่พาอ่าไพ่คลายนะคะไพ่คลายที่สัญญารีวิวไปอันก่อน อันนี้ฟูมฟัก นะคะใบที่สองเป็นฟูมฟัก เวลาได้ไพ่ใหม่มาต้องมีการนับไพ่นะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันครบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่ครบเราก็จะได้แบบว่าอ่าไปติดตามกับทางเพจได้นะคะ ความที่แบบว่าอยากได้ไพ่ไทยมากนะก็แล้วก็อยู่ไกลด้วย มันเลยจำเป็นจะต้องแบบเช็คให้ดีๆนะคะ ใครได้ไพ่ใหม่มาต้องเช็คแบบนี้ทุกสำรับนะคะ อ่ะไพ่ใบที่สามความกล้าหาญ ไม่กล้าจับเลยเนี่ยไพ่ใบที่สี่การศึกษาเล่าเรียนอาจจะยังไม่ได้มามาบอกความหมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป เราดูแค่หน้าไพ่ไปเรื่อยๆก่อน ความหมายก็ทางผู้ผลิตเขาก็ได้มี ส่งทางไฟล์ให้นะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะ ซึ่งเราก็ไปดูได้ทางออนไลน์นะคะ สนุกสนานนะคะ เป็นไพ่เด็กนะคะ เหมือนกุมารทอง แบกภาระ ไพ่ใบที่เจ็ดแบกภาระนะคะ ไพ่ใบที่แปดการลองของ อันนี้ก็เหมือนกับไพ่มูเตลูเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่ใบที่เก้า ความเป็นมงคล ของมงคล ก็จะมี keyword ให้นะคะ ก็เข้าใจง่าย แล้วก็อ่านได้ง่าย แต่ก็อันนี้จะเป็นแบบว่าต้องดูไพ่เป็นหลักนะคะ ดูภาพในไพ่เป็นหลักเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ อันนี้ขาดหายไป ความหักขาดหายไป สิ่งที่หายไปอะไรอย่างนี้ ความมีอำนาจวาสนา นะ มีอำนาจวาสนา มีเงินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามีอำนาจอะแน่นอนนะคะ มีอำนาจมาในอดีตเนี่ยก็มีเงินอยู่แล้วล่ะ ใบสิบสองลอยทุกข์ลอยโศกนะคะลอยทุกข์ลอยโศกหมดโรคหมดภัย มุ่งมั่งตั้งใจ ความตั้งใจดี การหายเจ็บหายไข้ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ อ๋อทำดีนะนี่ การบังคับนะ บังคับ ให้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะ ก็เหมือนคล้ายๆการบังคับ หนังตะลุงอะไรงี้สมัยก่อนนะคะ เขาก็เป็นเหมือนกับให้ทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างงี้นะคะ ลงหลักปักฐานนะคะ การลงเสาเอกอะไรอย่างงี้ การลงเสาเอก การรู้ความลับ ล่วงรู้ความลับ ความโดดเด่น เป็นพิเศษ การรอคอยนะคะ ภาพ ภาพไพ่ก็จะดูความขลังนะ มีความขลังสีภาพชัดเจน คนสำคัญ คนสำคัญในครอบครัว มันจะต้องไปนั่งอ่านตามไพ่แล้วล่ะ อ่านความหมาย เยื่อใย ความมีเยื่อใย เสริมเสน่ห์ มีเสน่ห์ ทำให้ดูดีขึ้น ผู้สร้างผู้สม คือดูสบายตา ซอนญ่ามองว่าเออถูกใจนะคะ ก็ดีมากอะ รอยรั่ว ซอนญ่าชอบไพ่ภาพอะไรแบบนี้นะ มันมีดูมีเสน่ห์ดี จิตใจดีอ่ะ นะคะ ก็เราก็จะนับไปด้วยเนาะ พลัดพราก เขาดูมีเสน่ห์มากจริงๆนะ คือแบบว่าภาพภาพสีสดสวยมาก ออกดอกออกผลนะคะ การปกปักรักษาจากคนที่บ้าน จากสิ่งที่อยู่ที่บ้าน สิ่งที่มองไม่เห็นที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ กระทันหัน ทะเลาะเบาะแว้ง ตัณหาราคะ การแข่งขัน อันนี้เหมือนในนี่เลยอ่ะ เหมือนควายธนูเลย ไพ่ไพ่ดาวอังคาร ไพ่ที่เป็นความหมายของดาวอังคารได้เลย ความมุทะลุอะไรอย่างนี้นะคะ การแข่งขันเนาะ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ชัยชนะ ใบที่สามสิบห้า จะดูว่าซ้ำกันไหม หรือว่ามันเกิน หรือว่าขาดอะไรไหมนะ มีโชค มีลาภ แล้วก็รีวิวหน้าไพ่ก็สวยด้วย รับโทษนะคะ นี่ก็จะเป็นการรับโทษที่แบบว่าอยู่ในนรกนะคะ ใครทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ อยู่ในนรก อยู่ในอะไรอย่างนี้ ก็ ก็จะมีท่าน ยมทูตนะคะ ยมบาล ให้มีการทำทัน ลงทันนะคะ สำหรับคนที่ทำไม่ดีเนาะ อ่ะ ของเข้าตัว การมีเป้าหมาย ภาพคนเนี่ยชัดมากเลย ห้ามปีปาก จุจุ การได้รับโอกาส ปากเป็นสี พูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ พูดมากปากก็มีสีนะ พูดไม่คิด อ่ะ แก้บนนะคะ สื่อสวรรค์ก็จะมีองค์พระพิฆเนศอยู่ด้วย แล้วก็จะมีพราหมณ์นะคะ พราหมณ์ฮินดูเนาะ สี่สิบหก ขายดิบขายดี ขายดิบขายดี ของเก่าของเดิม สี่สิบเจ็ด ภาพลวงตา สี่สิบแปด อุทิศส่วนกุศล แรงขู่ การช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ใบที่ห้าสิบสองขอเปิดทาง ใบที่ห้าสิบสามการบริหารการจัดการ ใบห้าสิบสี่ความพอเพียง ห้าสิบหกความปลอดภัย ห้าสิบเจ็ดจุดเปลี่ยน ห้าสิบแปดการช่วงชิง ห้าสิบเก้าบุญใหญ่ หกสิบการได้ไม่คุ้มเสีย หกสิบเอ็ดพรสวรรค์ มีพรสวรรค์นะคะ หกสิบสองการพักผ่อนหย่อนใจ ก็ผู้ชายก็มีการพักผ่อนหย่อนใจเนาะ การปลดปล่อย อ่า ก็จะมีการปล่อยนกปล่อยปลา คู่ค้าคู่สัญญา ก็จะมีคู่สัญญากันนะ มั่งคั่งร่ำรวยอ่านอน นับเงินนับทองนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยมาก นอนนับเงินนับทองกันเลยทีเดียว ความกลมกลืน ก็จะมีการใส่หน้ากาก ฝืดเคือง การเงินฝืดเคือง อันนี้ก็จะเหมือนถ้าไพ่ในทาโร่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนไพ่ห้าเหรียญนะ การฝืดเคือง ก็อิงจากไพ่ทาโร่หลายๆใบอยู่เหมือนกันนะคะ หรืออิงจากไพ่ออราเคิลชุดอื่นๆนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกสำหรับไพ่ในกลุ่มของสัญญานะคะ ก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะว่า เอ้ยมันโอเคอยู่นะ มันดีอยู่นะอะไรเงี้ย ไพ่ชุดแรกๆของสัญญายังไม่เคยมารีวิวก็จะมารีวิวนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ไพ่ในปีนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูไพ่ชุดแรกๆเลยนะ ที่ตั้งแต่ว่าเริ่ม เริ่มทำอาชีพนี้นะคะ การเปิดไพ่ดูดวงนะ เริ่มที่มาเป็นแม่หมอนะคะ หรือคนนักอ่านไพ่นักพยากรณ์นั่นเอง หกสิบแปด ความมัวเมา หกสิบเก้า วัฏจักร เป็นรูปนาฬิกาทราย กำหนัก ไพ่ความอบอุ่น อ่ะ โยกย้าย นี่ไพ่ใบเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบเอ็ด โยกย้าย การโยกย้าย การเดินทาง การออกไปตามหาความฝัน อะไรอย่างงี้ เจ็ดสิบสาม อาฆาต เจ็ดสิบสี่ สืบเชื้อสาย เจ็ดสิบห้า ความสับสน เจ็ดสิบหก การขอส่วนบุญ โอ้โห เลิศจริง นะคะ ก็จะมีเหมือนผีเปรตนะคะ มาขอส่วนบุญ ก็ไพ่ผีเปรตนั่นแหละ ดูแล้วเหมือนไพ่ชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คล้ายๆกัน อ่านคล้ายๆกันเลย ความเกลียดค้านนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ความมั่นคงยั่งยืน ถ้าอ่านไอ้ไพ่ชุดอีกชุดหนึ่งได้นะคะ ไพ่ Oracle ชุดหลักๆของสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะ อ่านอันนั้นได้ก็อ่านชุดไหนก็ได้ เจ็ดสิบเก้า การต่อชะตา แปดสิบ ความแอบแฝง แปดสิบเอ็ด การเสื่อมศรัทธา มี แปดสิบเอ็ด ใบนะคะ มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ใบ ที่มีความหมาย หรือว่ามีเป็นไพ่ภาพนะ ไพ่หลักๆ แล้วก็จะมีไพ่พิเศษ เก้า ใบ พิเศษแถมมาให้ ไพ่ใบแรกของไพ่ชุดพิเศษนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรนะคะ เป็นปางของประจำวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีข้อมูลกำกับเนี่ย การบริจาคเลือดเนาะ หรือว่าอ่าเรื่องของ เปิดน้ำมันตะเกียง ถวายน้ำมันตะเกียง หรือจุดน้ำมันตะเกียงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อความสว่างไสว การเสริมมงคลของคนเกิดวันอาทิตย์นะ อันนี้เป็นวันจันทร์ปางห้ามญาตินะคะ อืม อาจจะเขาก็จะพูดขึ้นมาว่าโอเคมีการเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่ามีการให้ทานกับสัตว์ วันอังคารปางสายญาตินะคะ เป็นพระปางอังคารเนาะ ก็อาจจะแบบว่ามีการบริจาคทานให้กับโคกระบืออะไรอย่างนี้ วันพุธปางอุ้มบาตรจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ก็ไปเกี่ยวข้องกับปางที่คนเกิดวันพุธแล้วก็มีการอุ้มบาตรนะคะ ก็จะมีรูปสุนัขมีอะไรอย่างนี้ วันพฤหัสปางนั่งสมาธินะคะ เป็นวันครูอยู่แล้ว การนั่งสมาธิ การบริจาค ยา ยูกยานะคะ หรือว่าถวายพระไตรอย่างนี้ ทางการทำสังฆทานเนาะ นี่วันศุกร์ปางรำพึงนะคะ การบริจาค การปล่อยชีวิตไถ่ชีวิตโค วันเสาร์ปรางนาคปกนะ เป็นปาง ของประจำวันเสาร์อาจจะมีการสร้างวัดสร้างโบสถ์ขึ้นมาได้ หรือล้างห้องน้ำนะคะ เพื่อเสริมมงคลล้างห้องน้ำวัด ก็วันพุธกลางคืน ปางปาริไลยะ พุธกลางคืนนะ พระเกศนะคะ ปางสมาธิเพชร เป็นไพ่พระเกศ เนาะ อันนี้ยังไม่รู้ความหมายนะ เดี๋ยวลองจะไปอ่านดูว่า เอ๊ะ ความหมายพระพุทธรูปในแต่ละปางเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพระประจำวันเกิด แต่ว่าเราไม่ได้รู้ความหมายเพื่อที่จะเอามาพยากรณ์นะคะ ว่ามีข้อพิเศษอย่างไร รีวิวพอสัง พอหอมปากหอมคอเนาะ เราจะใช้ไพ่นี้ทำนายในโอกาสหน้านะคะ เอาเป็นว่าไพ่ จุตินี้ชุดนี้นะคะ ก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ ชอบมาก ดีมาก สวยมาก มันดีมากจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าไพ่ อยากบอกอะไรในวันนี้ ไพ่พลังงานนี้มาอยู่กับซอนย่าแล้วขอพลังงานนะคะ เป็น Card of the Day ให้ซอนย่าหน่อยนะ อยากบอกอะไรซอนย่าคะ มีโชคมีลาภ อ่า ขึ้นเลย เอาจริงๆก็คือเป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ ความมีโชคมีลาภเข้ามา อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรซอนย่าในวันนี้นอกจากความมีโชคมีลาภแล้ว ไพ่ Card of the Day วันนี้นะคะ มีอะไรอีก อยากบอกอะไรอีก การพัดภาค พัดภาคคนที่พัดภาค มีโชคมีลาภจากคนที่พัดภาค ใคร ใครเนาะ โชคลาภจากคนที่พัดภาค ภาพลวงตา อ่ะ ช่วงนี้ก็คือว่ามีโชคมีลาภเข้ามานะคะ แต่ว่าก็จะต้องระมัดระวังบุคคล ระมัดระวังอะไรที่มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นสิ่งที่มันไม่จริง ไม่ใช่อะไรแบบนี้ นะคะ ก็ต้องระมัดระวังหรือระมัดระวังคนที่ไม่จริง คนที่ไม่ใช่เข้ามา มาอยู่กับซอนย่าแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ บอกหน่อยได้ไหม มาอยู่กับซอนย่าแล้วเป็นยังไงบ้าง ปกปักรักษา การปกปักรักษา ท่านปกปักรักษานะ ปกปักรักษาเราอะ เออ มาอยู่กับเราแล้วมาปกปักรักษาเราอีก ดีมาก ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่า ปกปักรักษาเยื่อใยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเจือจุน มีความเป็นห่วงเป็นใยให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้มันแสดงถึงความแบบเป็นห่วง ความแบบมีเยื่อใยต่อต่อเรา คือแสดงว่าอะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเรานะคะ ความเป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้เขาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไพ่บอกว่าให้ไปนอนได้แล้ว พักผ่อนหย่อนใจ เขาก็จะนอนเหมือนกันนะคะ โอเคได้ค่ะ ไพ่พลังงานชุดนี้ในสำรับนี้ มีพลังงานอย่างไรบ้าง พลังงานเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง สิ่งที่มันไม่จริง ให้มันจริงขึ้นมาได้ ก็คือเราสามารถมองทะลุอะไรที่มันลวงเราอยู่นะคะ ให้เห็นเป็นจริงได้ ประมาณว่าสามารถบอกได้ว่าเรื่องใดเป็นเรื่องจริง สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ย มันคืออะไรนั่นเอง ให้บอกความเป็นจริงกับเรานะคะ พลังงานของไพ่โชคลาภอีกแล้วนะ มีความเป็นโชคเป็นลาภให้เรา เรื่องอะไรอีก การพักผ่อนหย่อนใจ การรอคอย คนที่ใช่เข้ามา แล้วก็อุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็อันนี้พลังงานไพ่ก็คือการอุทิศส่วนกุศลการทำให้ความจริงกระจ่างนั่นเอง จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวไพ่ในชุดจุติชุดนี้ ขอไหว้นะคะ ขอว่ากราบไหว้พระยายมราช พระยายมราช ซึ่งก็เป็นไพ่ภาพที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ออราเคิลเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับองค์พญายมราชนั่นเองนะ ที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสัญญากับช่องดูเถอะหนูแม่รู้ดวง เรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ กับการ deck review ในไพ่สำรับต่อๆไปนะ ถ้าหากใครอยากจะให้สัญญารีวิวสำรับไหน ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้สัญญาเปิดไพ่สำรับไหนให้นะคะ มีการพยากรณ์ข้างหลังบ้านนะคะ หรือว่าพยากรณ์เป็นการส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่ description นะจ๊ะ มันจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะ สามารถไปแอดสัญญาเข้ามาได้เลยนะ งั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ